น้องม่อนเนี่ยเขาเคยเป็นเด็กแว้นมาก่อนใช่ไหมใช่ใช่ใช่เขาเคยเป็นเด็กแว้นมาก่อนถ้าอย่างงี้เดี๋ยวพี่จะให้แข่งมอเตอร์ไซค์ให้น้องม่อนเนี่ยเป็นเด็กกรุงเทพกันล้วกันอ๋อเป็นแว้นกรุงเทพเป็นเด็กกรุงเทพแล้วแข่งกับใครฮะเอาแข่งกับบอยแบนด์อีกฝั่งนึงเนี้ยเฮ้ยทำไงจิ๊กโก้อยคนนึงได้ไหมก้าวหาสกอยมาลูกสาวมาลูกไดลูกสาวโอ๋อลูกสาวเหรอใช่ลูกสาวโอเคจริตจริตหนูต้องเป็นสกอยได้ลูกทิ้งค่าบอยแบนด์ก่อน ทำไมเหมือนจังวะแล้วหน้าหวานมากด้วยนะลูกเดี๋ยวถ้าเป็นสกอยอ่ะขามีรอยท่อบอ่ะเฮ้ยโอ้โหขา่าหน้ากูอีกเข้ามาใส่เข้ามาใส่สิแงดนิดนึงโอ้หยิบหยิบกุหยิบกุญแจรถขึ้นมาหยิบกุญแจรถมาแล้วก็เสียบไปที่คอ รถคอไม่ยอคอเราเสียไปปิดปิดปิดิดเอ้าเฮ้ยดอกนี้กุญแจบ้านนี่ว่ะไม่ใช่โยนทิ้งไปหยิบไปอีกดอกหนึ่งเสียบลไปเอ๊ะดอกนี้ไม่ใช่นี่ว่ากุญแจตู้ไม่ใช่โยนทิ้งไปหยิบไปอีกดอกหนึ่งโยนทิ้งไปโยนทำไมดอกนั้นใช่เก็บมาทันเสียไปทันเสียไปเสียไปเสียปุ๊บแล้วก็สตาร์ทเครื่องเอ้ยมิ เงี้ยมันเดี๋ยวนี้เขาสตาร์ทมือกันแล้วเอาแบบรุ่นเก่าเลยวินเทจวินเทจแบตเตอรี่หมดฮะต้องสตาร์ทเท้าโอ้เฮ้ยใครทำเสียงสตาร์ทมอเตอร์ไซค์อะไรได้ไหมลูกเออลองลองลองไม่ให้เกียรติตัวถังเลยเสียงหูแล้วสิบหูลองสตาร์ทอย่าให้ทำเสียงอย่าสตาร์ทมือแล้วกันนะเอาสตาร์ทมือบิดด้วยบิกันไหมบิกั้วก็หลัเดี๋ยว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  ไปทำท่อใหม่เฮ้ยมันท้องเสียยังไงก็ไม่รู้ท่อยังไงวะด้วยนี่มาด้วยเนี่ยมาดิมาบิดละมวนท้องมากเลยบาดบาดทำเสือมอเตอร์ไซค์สตาร์ทหน่อยสตาร์ทเขาไม่ทำแล้วทำไปอ๋ออ๋อรดแรงเอาแรงแรงหน่อยแรงแรงหน่อยไม่ทำแล้วไม่ไปเออวุ้ยวิ่งก็ไป่วิ่งวิ่งวิ่ให้เดี๋ยวทำให้ทำให้เอาพี่ตรมาทำให้ดัง